ครับวันนี้มาอีกหนึ่งงานนะในงาน ฝาสูบเปิดฝาสูบนิสสัน td27 ฝาขาวนะอันนี้วางใน Frontier นะ อาการก็คือมาน้ำดันนะน้ำดัน อาการมาก็คือน้ำดันออกหม้อน้ำนะตอนนี้หม้อน้ำนี่แตกหมดแล้วนะ หม้อน้ำนี่แตกหมดแล้วอาการคือน้ำดันมา ดันออกหม้อน้ำเลยนะ
ไม่ต้องเอาตัวอย่าง
โยโย่
โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปช่วยกันเลือกคนทำงานเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอฝากชื่อนี้ไว้ในหัวใจพี่น้อง
ไม่ได้มือล่วง ระวังตาย มันก่อน
อันนี้เราก็จะยกฝาสูบออกมานะครับ
เอาอีกครับ
ยกมาวางข้างนอกดูสิ มาดูเสื้อสูบกันนะฮะ ว่ามี อะไรผิดปกติไหมนะครับ ครับเสื้อสูบก็ ประมาณนี้ปะเก็นฝาสูบก็ มีรอยนะครับมีรอย เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุกันนะครับ อันนี้นะฮะหลังจากที่เรายกฝาสูบมาจะเห็น รอยร้าวนะฮะ ของฝาสูบนะครับ อันนี้สูบที่2นะเห็นไหม เราจะเห็นรอยร้าวนะครับ สูบที่3เนี่ย สูบที่4ตัวนี้ ร้าว4สูบเลยนะเนี่ย ฝาร้าวฝาแตกนะคันนี้ ยังไงก็เกิดแรงดัน เวลาร้อนจัดๆปะเก็นแลบได้นะครับ อันนี้ก็คือ ฝาสูบตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเราก็จะจัดการหาฝาสูบใหม่มาเปลี่ยนให้นะ แล้วประกอบกลับเข้าไปนะครับ นี่เราก็ปัดทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ แล้วก็ จะทาชะแลกประกอบ กลับเข้าไปนะครับ สังเกตไหมครับว่าจะมีคราบน้ำนะ ที่เป็นคราบขาวๆเนี่ยคือปะเก็นมันแลบน้ำเข้ามานะ สังเกตนะเนี่ยความร้อนที่ดันนะ แรงอัดออกนะเกิดอาการรั่ว นะครับ เลยทำให้ คันนี้นะหม้อน้ำแตกกันนะ ที่มานะ สังเกตนะครับว่ามีคราบเนี่ย นี่ครับ ชัดเจนนะ3สูบเลยนะ เยอะครับ ฮะอันนี้เราได้ทำการบดวาล์วนะครับ แล้วก็ทำบ่าวาล์วใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะประกอบเข้าไปแล้วนะครับ พวก ซีลวาล์วนะประกอบเข้าไปแล้วต่อไปเราก็จะยกขึ้นนะครับ นะอันนี้เราได้ นำปะเก็นใหม่นะใส่เข้าไปโดยการใช้ชะแลกทานะครับ ทั้งสองด้านเลยฮะต่อไปเราก็จะยกฝาสูบลงนะครับ
มองไม่เห็นเลยวะ ก่อนเลย เอาเข้าเฉย
ลงแล้วฮะ
มา
เยี่ยมเลยฮะ ต่อไปก็ใส่น็อต แล้วก็คั้นนะ ทิ้งไว้ ให้กาวแห้งเราก็จะมาประกอบต่อนะครับ อันนี้เป็นเสื้อเหล็กนะเหล็กหล่อประมาณนี้นะเราก็ใช้บล็อกลมยิงได้พอประมาณนะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อมิเนียมไม่แนะนำให้เอา บล็อกลมยิงนะ เพราะน็อตอาจจะยืดได้นะครับ
ปั๊มเกียร์สอง
อันนี้เป็นเสื้อเหล็กหล่อครับ ไปแล้วก็ใส่หัวฉีดนะแล้วขันอัดล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็จะใส่ แหวนรองแป๊บนะครับ แป๊บหัวฉีด อันนี้สำคัญนะ เวลาน้ำมันเดินมาต้องเกิดแรงดันนะถ้าขันไม่ดีหรือวางไม่ดีก็ทำให้น้ำมันรั่ว น้ำมันเชื้อเพลิงรั่วได้นะครับ ใส่แป๊บก็ได้ครับ ส่วนสำหรับตัวด้านบนก็ ไม่ได้มีแหวนรองนะ ตัวขัน ล็อกแป๊บนะฮะ ต่อไปก็ วางไม้ตะเกียบ เสียบเข้าไปตามตำแหน่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้ตะเกียบที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้ทำอะไรยันกับวาล์วใช่ไหมครับ
ยันกับว่า
วาล์วมีทั้งหมด8ตัวนะ ไม้ก็จะมี8อันนะครับ ไอดีไอเสียนะฮะ นี่เราก็จะ วาง อันนี้เขาเรียกอะไร
กระเดื่องวาล์ว
กระเดื่องวาล์วนะ วางกระเดื่องวาล์วลงไป ครับ กระเดื่องวาล์วลงไปแล้วก็จะขันน็อตล็อกนะ น็อตยึดให้แน่นแล้วก็จะตั้งวาล์วนะครับ รุ่นนี้ ตั้งวาล์วยากไหม
ไม่ยาก
ตั้งไม่ยากนะเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการตั้งวาล์วด้วยนะครับ นี้เราก็จะ ทำให้ละเอียดเลยนะสำหรับการตั้งวาล์วรุ่นtd27 นะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราใส่ น็อต ยึดให้แน่นกันครับ ขึ้นไปนั่งได้ป่าวะเข้ม
หันไปหันไปเมื่อกี้ไม่เข้า
เห็นนะน็อต ตั้งวาล์วนะครับตัวตั้งวาล์วเนี่ย จะค้ำกับขาตะเกียบนะครับ หลังจากที่เรา ขันน็อตเรียบร้อยนะครับ ใส่ กระเดื่องวาล์วไปนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ ตั้งวาล์วนะครับ เราก็จะใช้ลูกบล็อกขันตรงหน้าผู้เล่เครื่องนะฮะ หาตำแหน่ง วาล์วนะฮะ หา mark ด้วยมี mark ไหมรุ่นนี้มี mark ไหม ต้องหา mark ให้เจอนะฮะ มันจะบอกตำแหน่งเรานะฮะแล้วเราก็ จะมาโยกขยับดูวาล์ว ไอดีเสียอีกทีครับ
มันก็เห็นแหละ
ยัง โอเค เนี่ยตำแหน่ง mark ที่ได้นะครับ ตรงโมเล่ก็จะมีตำหนิให้เราอยู่เห็นไหม
บดเยอะไป ห่างเยอะเลย บดเยอะไปมันห่างเยอะเลย
แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี mark ให้อยู่ตรง
บดวาวเยอะไป
ฝาครอบ หน้าเครื่องนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะคือลูกสูบอัดสุดสูบที่หนึ่งอัดสุดนะครับ แล้วเราก็จะมาโยกดูวาล์วนะดูตำแหน่งวาล์วนะครับ ทีมงานลองขยับ วาล์วให้ตัวได้นะสูบที่หนึ่งนะครับ
สูบหนึ่ง ก็ตั้งเลย
ตั้งเลยที่
14 มิล
14 มิลนะครับ นี่ฮะ ก็คลาย หัวน็อตล็อกตัวตั้งวาล์วออกนะครับ feeler gauge จับ เสียบ นะ ดึงก็พอให้เนืดมือนะครับ น้อยเนืดมือนะ หลวมไปก็ไม่ดีนะว่า อาจเคกนั่งก็แก๊กแก๊กได้นะครับ แต๊ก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 ประมาณเนี้ย โทษ เราขันล็อกนะครับ ขันล็อกให้แน่น ดูตัวที่สองครับ สูบที่หนึ่ง14 มิลนะครับ ตั้งครั้งแรกเลยฮะเราจะตั้ง สูบที่หนึ่ง ID แล้วก็ไอเสียนะครับ แล้วก็ ID สูบที่สองนะครับ แล้วก็ ไอเสียสูบที่สามนะครับ ตอนตั้งครั้งแรกเนี่ยนะครับ ดึงดูครับดึงดู ผ่านไปหนึ่งสูบนะครับ มา สูบที่สอง วาล์วห่างอันนี้ก็เรียกวาล์วห่างนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นโบราณรุ่นเก่าก็จะตั้งง่ายนะครับ พอได้แล้วเราก็จะขันล็อกนะครับ ขันล็อกให้แน่นทุกครั้งนะ กันพลาดนะ นี่คือเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ2 ID 3 ไอเสียนะครับ ครับ ล็อกให้แน่นนะดึงดูให้มัน เหนืดมือนิดนึงนะอย่าหลวมมากหรือว่าอย่าตึงมากนะครับ
แล้วก็หมุนใหม่อีกรอบ
ครับ เราก็จะหมุนมาร์กอีกหนึ่งรอบนะฮะ รอบเครื่องยนต์หนึ่งรอบนะครับ ให้ได้หนึ่งรอบมาที่จุดเดิมนะครับ อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงครับ โอเคนะ อันนี้ได้แล้วครับหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบแล้วก็มาตั้ง เราก็จะตั้ง สูบ2ไอเสียนะฮะ สูบ3ไอดีนะครับ แล้วก็ สูบที่4นะครับเป็นไอดีไอเสียนะครับ ตั้งเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ตั้งเหมือนกันเลยนะครับ 0.14 ครับไม่ใช่ 1.4 นะครับ 0.14 นะครับ ทั้ง ID ไอเสียเลยนะ นี่ใส่ ปะเก็น ID เข้าไปแล้วนะฮะต่อไปก็ใส่ท่อ ID ครับ ประมาณนี้นะฮะ เราก็ เอาฝาวาล์วครอบลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น็อต นะ ขันให้แน่นตึงมือนะครับ อันนี้เป็นหัวเผานะเราก็จะใส่หัวเผาลงไป4หัว ใกล้ๆกับหัวฉีดนะฮะ นะครับ4หัวตรงนี้นะ ใกล้กับหัวฉีด4หัว อยู่ประมาณนี้นะใกล้กับหัวฉีดนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเสื้อวาล์วน้ำนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะหน้าเครื่องยนต์ระหว่างปั๊มน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสื้อวาล์วน้ำนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ เดิมนี่แตกนะเพราะว่าเกิดแรงดัน หม้อน้ำแตกต้องเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ด้วยนะครับ ครับสำหรับหม้อน้ำเราก็สั่งแบบหนามาใส่ให้นะเพราะคันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยฮะ สั่งแบบหนามาฮะเป็น23 มิลนะครับ ของเดิมก็เป็น16 มิลมานะเราสั่ง23 มิลมาใส่ให้นะครับ ลองตาดูครับ อันนี้ ติดแล้วนะครับ td27 ฝาขาวนะ เราปั่นเอาน้ำออกทิ้งนะที่ตกค้างด้านใน ตัดเอา น้ำเก่าทิ้งออกไปนะครับ
ต้องเป่าเอา
โอเค น้ำสะอาดแล้วนะฮะเราก็จะ ดับเครื่องประกอบหม้อน้ำเข้าไปนะครับ ครับผม td27 คันนี้นะฮะเราได้ทำการเปลี่ยนฝาสูบนะครับ เปลี่ยนปะเก็นฝาสูบนะฮะตั้งวาล์วให้ใหม่นะฮะ ทำวาล์วใหม่หมดเลยนะฝาสูบนะฮะ นี่สตาร์ทติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ td27 คันนี้นะเราทำการเปลี่ยนฝาสูบใหม่นะครับแล้วก็ ทำวาล์วใหม่นะเปลี่ยนยางซีลวาล์วใหม่นะครับ วันนี้จัดจบงบไม่บานปลายนะสำหรับอู่แง้เจริญการช่างนะ สำหรับท่านใดที่ชอบนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่เราจะนำมาเสนอนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์น่ะ เราอยากนำมาเสนออยากให้ผู้คนติดตามทางอู่ของเราฮะ วันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม